อัศจรรย์ อาทิตย์ทรงกลด ระหว่างแม่ทัพภาคที่2ร่วมถวายศรัทธา ปาฏิหาริย์กลางอุบล แม่ทัพภาคที่2ร่วมแห่พระประธาน ท้องฟ้าเปิด อาทิตย์ทรงกลด ปชช.ฮือฮา ข่าวเด่นวันนี้เกิดปรากฏการณ์สุดอัศจรรย์ที่สร้างความฮือฮาและศรัทธาให้กับประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อพลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่2ได้เข้าร่วมพิธีแห่พระประธานภายในงานบุญสำคัญแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่ท้องฟ้ากลับเปิดออก และเกิดปรากฏการณ์อาทิตย์ทรงกลดขึ้นอย่างชัดเจน สร้างความประหลาดใจและเสียงสาธุการจากผู้ร่วมพิธีที่ต่างเชื่อว่าเป็นสัญญาณมงคล งานนี้ชาวบ้านยังแห่จดเลขเด็ดทะเบียนรถที่แม่ทัพภาคนั่งมา คือ 5066 อีกด้วย รายงานข่าวระบุว่าเหตุการณ์มหัศจรรย์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ 22 มิถุนายน 2568 ที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 2 โดยพลโทบุญสิน พาดกลาง ได้เดินทางเข้าร่วมพิธีแห่พระประธาน ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญที่ประชาชนให้ความเคารพและศรัทธา ท้องฟ้าเปิด อาทิตย์ทรงกลด ปาฏิหาริย์กลางพิธี ในระหว่างที่ขบวนแห่พระประธานกำลังดำเนินไปอย่างสง่างาม ท่ามกลางสภาพอากาศที่จู่ๆท้องฟ้าก็กลับเปิดออกอย่างน่าอัศจรรย์ พร้อมกับปรากฏการณ์ธรรมชาติอันงดงาม อย่างอาทิตย์ทรงกลดที่ส่องแสงเป็นรัศมีล้อมรอบดวงอาทิตย์อย่างชัดเจน ปรากฏการณ์นี้สร้างความตกตะลึงและเสียงสาธุการจากผู้ร่วมพิธีที่ต่างเชื่อว่าเป็นสัญญาณมงคล งานนี้ชาวบ้านยังแห่จดเลขเด็ดทะเบียนรถที่แม่ทัพภาคนั่งมาคือ 5066 อีกด้วย รายงานข่าวระบุว่าเหตุการณ์มหัศจรรย์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ 22 มิถุนายน 2568 ที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 2 โดยพลโทบุญสิน พาดกลาง ได้เดินทางเข้าร่วมพิธีแห่พระประธาน ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญที่ประชาชนให้ความเคารพและศรัทธา ท้องฟ้าเปิด อาทิตย์ทรงกลด ปาฏิหาริย์กลางพิธี ในระหว่างที่ขบวนแห่พระประธานกำลังดำเนินไปอย่างสง่างาม ท่ามกลางสภาพอากาศที่จู่ๆท้องฟ้าก็กลับเปิดออกอย่างน่าอัศจรรย์ พร้อมกับปรากฏการณ์ธรรมชาติอันงดงาม อย่างอาทิตย์ทรงกลดที่ส่องแสงเป็นรัศมีล้อมรอบดวงอาทิตย์อย่างชัดเจน ปรากฏการณ์นี้สร้างความตกตะลึงและเสียงสาธุการจากประชาชนที่มาร่วมงาน ผู้คนต่างยกมือไหว้และบันทึกภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นี้ไว้เป็นที่ระลึก หลายคนเชื่อว่าเป็นสัญญาณมงคลที่เกิดขึ้นจากบุญบารมีและความศักดิ์สิทธิ์ของการประกอบพิธีกรรม รวมถึงการร่วมบุญของแม่ทัพภาคที่2ที่เป็นประธานในพิธี แห่จดเลขเด็ด ทะเบียนรถแม่ทัพ 5066 ความฮือฮาไม่ได้หยุดอยู่แค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ชาวบ้านบางส่วนที่อยู่ในพิธี และเชื่อในเรื่องของโชคลาภยังได้แห่จดเลขทะเบียนรถที่พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่2นั่งมาในวันนั้น ซึ่งปรากฏว่าเป็นเลข 5066 โดยหวังว่าจะนำไปเป็นเลขมงคลในการเสี่ยงโชคต่อไป เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่จะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่อยู่ในพิธีเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและศรัทธาที่ยังคงฝังลึกอยู่ในสังคมไทย ที่มักเชื่อมโยงปรากฏการณ์ธรรมชาติเข้ากับเรื่องราวอันเป็นมงคล คุณคิดว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นในวันสำคัญเช่นนี้ มีผลต่อความเชื่อและศรัทธาของผู้คนในพื้นที่มากน้อยเพียงใด มาฟังเสียงจากคอมเมนต์กันหน่อย มาดูกันว่ามีมุมมองไหนที่น่าสนใจอีกบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่า อนุโมทนาสาธุค่ะ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่า อนุโมทนาสาธุค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า คนดีอยู่ที่ไหน ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ สาธุ ขอให้ประเทศชาติผ่านพ้นสิ่งไม่ดีทั้งปวง ให้หมดสิ้น ขอให้ท่านแม่ทัพ พร้อมทหารที่ทำหน้าที่ ตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่คอยเป็นทัพหลังด้านต่างๆ ปลอดภัยทุกคนค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า อนุโมทนาสาธุค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า อนุโมทนาสาธุทุค่ะ คอมเมนต์นี้กล่าวว่า สาธุค่ะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า อนุโมทนาสาธุค่ะ พระอาทิตย์ทรงกลดถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ เวลาที่ทำพิธีกรรมต่างๆ แล้วมีพระอาทิตย์ทรงกลดเกิดขึ้น แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้หรือรับรองพิธีนั้นๆ คอมเมนต์นี้กล่าวว่า คนดีมีบุญบารมี เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านคุ้มครองค่ะ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่า อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ เทวดาฟ้าดินท่านรู้เห็นค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ถือเป็นเรื่องงามยามดีที่มีปรากฏการณ์เช่นนี้ ขอให้ท่านแม่ทัพภาค2และทหารทุกท่าน รวมทั้งประเทศชาติของเรา ปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งสิ้นทั้งปวงนะคะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า อนุโมทนาสาธุค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า มีอาทิตย์ทรงกลดเกิดขึ้น ช่วงหน้าฝนแบบนี้นี่ไม่ได้แปลกอะไรมากนะครับ ถ้าช่วงไหนอากาศมีความชื้นสูง มีละอองน้ำในชั้นบรรยากาศมาก ก็เกิดการสะท้อนหักเหของแสง กลายเป็นปรากฏการณ์อาทิตย์ทรงกลดขึ้นได้ รวมถึงจันทร์ทรงกลดด้วย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแม่ทัพภาคที่2ค่ะ สาธุค่ะ สาธุ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุค่ะ คอมเมนต์นี้กล่าวว่า อนุโมทนาสาธุค่ะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า สาธุค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ถ้าเป็นนายกหรือคนพรรคขายชาติ ฟ้าคงผ่าแน่ๆ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า คนดีมีบุญบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า คนมีบุญทำบุญเปิดบ้านเปิดเมือง เป็นบุญเหลือเกินนะคะ ได้คนดีๆ มารักษาประเทศไทยเราเอาไว้ เคารพท่านค่ะ นับว่าเป็นสิริมงคล ศัตรูที่คิดร้ายกับประเทศไทย มันจะแพ้ภัยตัวเอง ที่ชาติของมันถูกสาปไว้ชั่วกัปชั่วกัลป์ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า เห็นภาพแล้วขนลุกจริง ๆ ปรากฏการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ แถมเกิดในวันบุญใหญ่อีกด้วย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า อาทิตย์ทรงกลดในช่วงแห่พระ คือสิ่งที่สื่อถึงพลังศรัทธาได้ชัดเจนมาก คนในพื้นที่คงปลื้มใจสุดๆ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า นานๆจะเห็นภาพสวยๆ ที่เชื่อมโยงระหว่างธรรมชาติศรัทธา และความเชื่อแบบนี้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า ฟ้าเปิดตรงจังหวะ แสงส่องพอดี ราวกับฟ้ารับรู้ความตั้งใจของชาวอุบล คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า งานบุญที่มีแม่ทัพภาคที่2มาร่วม ยิ่งเสริมพลังศรัทธาให้ยิ่งใหญ่ขึ้นอีกหลายเท่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เป็นปรากฏการณ์ที่ควรจดจำไว้เลย ไม่ว่าจะบังเอิญหรือไม่ มันสัมผัสใจได้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ช่วงนี้ประเทศไทยต้องการความหวัง และเหตุการณ์แบบนี้ก็เหมือนแสงแห่งกำลังใจ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า อาทิตย์ทรงกลดไม่ใช่แค่สวย แต่ให้ความรู้สึกว่าเรายังมีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความวุ่นวายในโลกมนุษย์ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า เลขทะเบียน 5066 นี่คงขึ้นแท่นเลขดังแน่ งวดนี้ต้องลองดูซะแล้ว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ธรรมะ ธรรมชาติ และศรัทธา รวมกันกลายเป็นภาพที่งดงามเกินคำบรรยาย